หญ้าท่วมหัวเลยทีนี้ ต้นกระฉูดชอบจัดแพะแกะ มันเหมือนต้น ผักกระเฉดน้ำนะคล้ายๆกันเลยใบเหมือนกันเลยแต่นี่เป็นลำต้น เป็นลำต้นแข็งๆขึ้นมาเหมือนเป็นเครือนะครับผมต้นผักกระฉูดคล้ายๆผักกระเฉดน้ำนะ แต่แพะแกะชอบกิน แห้งๆนะ ปล่อยแดดๆให้พวกไข่ตั๊กแตนพวกพยงพยาธิมันลงก่อนนะ แต่ก่อนหน้าไอ้ที่แปลงนี้เราน้ำท่วมช่วงหน้าฝนนะครับหลายเดือน ตอนนี้แห้งแล้ว กว่าจะแห้งก็ สามสี่ เดือน ต้นผักกระฉูดก็งามนะครับผม สูงเมตร ห้าสิบเมตรหกสิบแล้วครับท่วมหัวคนลงไปยังท่วมหัวเลย แพะแกะค่อยๆกินเด็ดกินกัดกินทั้งลำต้นเลยนะครับผม ล้มลงไปแถบๆตรงนี้แปดไร่นี่นะเจ็ดแปดไร่นี่ก็ ยันแล้งนะครับผมกินได้เรื่อยๆกัดต้องแตกยอดน้ำค้างก็แตกยอดใหม่อีกนะครับ ถือว่าเป็นแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์สำหรับแพะแกะข้างๆนี้ก็มีต้นกระถินนะครับ ต้นกระถินเต็มสุดเลยนะครับ ถือว่าโอเคเลยช่วงนี้สมบูรณ์ แหล่งอาหารสมบูรณ์ ก็เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรเรานี่ที่ อยากจะลองเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับผมโทรมาปรึกษาหารือกันได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง เก้า หก นะครับผม ยินดีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรเราทุกๆท่านนะครับผม ที่มาคอยดูไม่ใช่หรอกเดี๋ยวตกน้ำตกท่าเอาน้ำเต็มคลองน้ำยังเต็มคลอง คลองเล็กๆกระโดดข้ามได้นะครับผมเพราะฝั่งนี้ก็ ทำนานะครับผม ประมาณนี้ครับ ก็มิดเลยมองไม่เห็นเลยเห็นแต่ต้นขยับริบๆๆๆอย่างนั้นเลยครับผมข้างในล่ะ แพะนี่จะกินสูงหน่อยแกะก็ก้มหน้าก้มตากินหญ้าที่อยู่ข้างล่างนะครับ กระฉูดต้นไหนล้มก็แกะก็กินกันนะครับผม ลุยกันมา อิ่มแล้วกลับออกไปเองครับนู่นแหละขึ้นโรงเรือนเองเลยเวลาอิ่มกลับออกไปเอง ถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่เลี้ยงง่ายดูง่ายนะครับผม ช่วงนี้หน้าหนาวนะครับ อากาศจะแห้งหน่อย ลมเย็นๆครับผม บรรยากาศท้องทุ่งเลี้ยงสัตว์นะครับผมนะก็ ถือว่า โอเคครับผม ขอบคุณสำหรับทุกกดไลค์กดแชร์นะครับผมพี่น้องเกษตรกรเรา สำหรับท่านที่เข้ามารับชมใหม่ ศึกษาวิดีโอเพื่อเป็นแนวทางก็กดติดตามไว้นะครับผมนะก็จะมีวิดีโอเกี่ยวกับการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ ทุกๆวันนะครับผมทางเพจ Facebook ตามไปเบิ่งแล้วก็ YouTube ตามไปเบิ่ง Official นะครับ